ผู้หญิงเกรดต่ำนะคะ หรือคนที่แบบดู look cheap ในสายตาผู้ชายเนี่ยมักจะทำ สาม ข้อนี้คุณอย่าทำนะ ข้อแรกนะคะก็คือเรื่องของการขี้วีน คือถ้าไม่พอใจอะไรก็วีนเขานะคะ ต่อหน้าสาธารณชนต่อหน้า public จนทำให้เขารู้สึกว่าเขาโดนเหยียบย่ำโดนดูถูกแล้วทำให้เขารู้สึกอาย เหมือนกับเวลาที่แบบไปไหนแล้วแบบคุณไม่พอใจอะคุณก็โพล่งมันออกมา ตรงนั้นเลยนะคะ แบบนี้คือผู้ชายรับไม่ได้แน่นอน ต่อมานะคะ ข้อที่สองก็คือผู้หญิงที่แบบไม่มีมนุษยสัมพันธ์นะคะ ไปไหนก็ทำหน้าบึ้งตึงอยากจะรีบกลับ คือไม่อยากจะคุยกับใครนะคะ ไม่สนใจใครไม่แคร์อีลาค่าอีลมอะไรเลย แบบนี้คือมันก็ทำให้เวลาเขาพาไปไหนเขาก็จะรู้สึกว่าอึดอัด คุณน่ะไม่สามารถเข้ากับสังคมของเขาได้เลย เขาก็ไม่อยากจะพาคุณไปด้วย ต่อมาข้อสุดท้ายคือผู้หญิงที่แบบปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะคะ ปล่อยให้แบบหน้ามันสิวเคลอะไม่ดูแลตัวเอง หัวมันตัวเหม็นอะไรพวกนี้นะคะ การแต่งเนื้อแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบปล่อยปละละเลย ดังนั้นถ้าคุณแบบปล่อยเนื้อปล่อยตัวอย่างที่พับบอกไปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็แบบขี้วีนไม่มีมนุษยสัมพันธ์นะคะ แล้วก็คิดลบอะไรพวกนี้คุณก็จะเป็นพลังงานลบในใจของเขาในชีวิตของเขานะคะ ถ้าคุณเป็นสามแบบนี้เลิกซะนะคะ ถ้าคุณยังเป็นอย่างนี้อยู่นะ เขาจะเลิกกับคุณไม่ช้าก็เร็วค่ะ